ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่31ตุลาคม68ลาวพัฒนาออก643 725ครับเลขล่างก็ออก37เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมากะหลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่31ตุลาคม2568ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด0กับ6เน้นที่0เนาะพี่น้อง ครับ0กับบ่มา6กับบ่มาเนาะครับเนาะ ครับ หลุด แค่62บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาแล้ว ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง7กับ8ครับ7กับ8เน้นที่8พี่น้อง73 83 93 74 84 94นะครับ75 85 95นะครับ ครับปูเน้นที่8เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลัก7หลัก8หลัก9ได้พี่น้องเด้อมักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่3พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาปู่โคราช พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับ8กับ7กับ8เน้นที่8เนาะพี่น้องเนาะ83 84 85นะครับ73ก็มาอีกคือเก่าพี่น้อง นี่นะครับ ลาวพัฒนา3พฤศจิกายน68 7กับ8เน้นที่8เนาะพี่น้องเนาะ ครับ73 83 93 74 84 94 75 85 95นะพี่น้องเนาะ ครับสูตรใหม่ ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม